ก็กลับสวัสดี้ไปคุณจ่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยซ่องกับทีวีเว้ยกันเนาะตอนนี้นะคทุกคนเข้ามาในวัดเพื่อจะมาปล่อยนกปล่อยป่าปล่อยทำหอสงฆ์ด้วยเดี๋ยวเขามาเลือกนกเลือกป่ากันเลยว่าเขาจะปล่อยตัวอะไรกันดีปล่อยเต่าปล่อยป่าปล่อยอย่างก็แล้วแต่จ๊ะเดี๋ยวเขามาเลือกเก็จะมีนกหรือเต่าเต่าเน้นๆนี่หรือว่าป่าดีเลยหนี่ ปล่อยตัวสิ่งที่เขาบุก,กินแพ้ตัวนี้เจ้าตานี้แล้วเขาบุก,กินยับนี่ทุกคนอ่าแต่ละสัดเนาะเพื่อนก็นจะมีคำโบกกล่าเนาะถ้าเขาปล่อยป่าก็ปล่อยก็จะมีปล่อยหอยก็มีปล่อยอยังดีทุกคนอ่าเลือกส้อยกันนี่เขาก็เลือกเปล่นเตาทุกคนแล้วก็น,นี่จะเป็นเคียนเียนหัวเพื่อจะไปสูตรหลดน้ำนะจ๊ะ มีขันแต่งให้เดียบร้อยแบบนี้เลยแลยนี่ก็คือบอนสูตรนะทุกคนน้องไห่จะมาสูตรปล่อยนกปล่อยปลาดีวัดไห่คำกับบอนนี้เลยส่วนบอนนู้นวงข้ามือก็จะเป็นบอถวายน้าถวายแล้วสุดเทียนระยิกไปแล้วทุกคนเนาะนแล้วตอนนี้น้องเพื่อนก็จะเตรียมขันห้าขันยังให้ทุกคนนี่คือขันห้าแล้วแล้วก็จะมีเทียนเคียนหัวแล้วก็ที่นี่บบเกเบงแล้วก็จะสูตรเตาพร้อม ล้วก็จะเอารถจักรมาสูรพร้อมเนาะและว,วันนี้กค่คนข้างถือว่าแต่งหนอกแต่งหน้าอน่นยนึงน,นักซ้างมีสีมีสันเนาะกาแต่ละมืออีกทุกคนี๋ยวเขาขอตัวไปสูตรรถน้ำกอนเด้อและหลังจากนั้นก็จะพาทุกคนไปเกลือปลาเนาะเราก็ไปปล่อยเตาตัวที่เขาสูตรแล้วเนะาะทุกคนหลังจากที่ว่าเขาสูตรถน้ำสูดรถสูตร,อ,ตรอย่างเรียบร้อยแนละ้วเนาะเฮาจะนำเตาปิดป่อยกันเลยจ้านี่ก็คือบรรยากาศ สองฟังเป็นน้ำขุ่นอันนี้ก็ฟังไทยนี่ก็ฟังลาวนี่ก็คือวัดหนองอ่ากรงคัดคำน้องๆก็เบ็ดบ้านองก็บเบ็ดลิงมามาถึงท่านนะโอ้ทุกคนเหลือเงาหลุมนี่คือทางลงบรรยากาศนะทุกคนเนาะจะมีนาคสองทางลงไปแบบนี้เลยจะหาทุกคนลงไปปล่อยปลากันซะลงปล่อยเตาโอ้วววบันทึกทุกคนเนาะ ลงใป้ล่อยเต่ากันเลยนะกว้างทุกคนนู่นสบายดีพี่น้องสาวไทยปล่อยก่อนนะลงไปปล่อยเต่ากันเลยเลนนี้จากเธอเคยมีป่ากับมีปา่าน,นะเพราะว่าทุกคนจะมาก็อยปา่าที่บันนี้ก็เลยปา่าก็น่าจะมู้เนาะดีว่านี่ก็คือนี่แหละ ป่าที่ว่าทุกคนไปสูตรเป็นอย่างมากแล้วมาโปรยเนาะแต่ป่านี่ก็บบยอมไปทางไหนทุกคนก็จะยู่บนนี้แหละเพราะว่าบนนี้จะเป็นบนที่เราจะมักเกลือมักโปรยเนาะแล้วก็จะมาเอาหัวอาหารบูชาหัวอาหารแล้วมักเกลือมันก็จะหุองบนกินเนาะก็จะไปยู่บนนี้ตลอดเดี๋ยวเขามาโปรยเตากันเลย ให้ลุกไปด้วยซะถูกลาบไปไหมไม่มลาไปไปละไปไหมละโอ้โหใหญ่มันเนี่ยไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วจ้าไปแล้วอุ้ยไปเองไงบ้างไปมาเอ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 านั มาจับมาอีกแหละไปใกล้ๆไหมเดี๋ยวเขาก็จับไปอีกแหละมาจับจับมาสูดรดน้ำ <c oughs> ไปแล้วทุกคนเห็นไหมไปแล้วจ้าบายไปบอลไกลๆเดิมนี่ว้าไปแล้วแม่ว้าไปแล้วแม่หลังจากที่สูดแล้วเนาะก็จะพากาันบูชาหัวอาหารมาเขือป่อนาเลยจ้าทำอะไรก็พากันบูชาเนาะ พันกีบตาถุงลงไปปล่อยเกือปลากันเลยไอ้ชาลงไปเกือปลาเกือปลาทุกคนทำบุญวันยุดบรรยากาเป็น,นเ,นนเด้อที่ว่าเกือปลาก็ยงแล้วกลับบ้านกันจาา้าทุกคนโอเคทุกคนหลังจากที่เราเกือปลาปล่อยปล่อยเตาอย่างเรีเยบนระ้อยเนาะอันนี้เขาก็ จะขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะจ๊ะทุกคนนะสำหรับคนพี่น้อง้าไทยน้องเชื่ออยากมากเกือไปาอามาเอียงอยู่ที่วัดทุงทานนี้ก็สามารถมาได้เด้อคนมาร่าหลายคนโอเคจะขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าไปก่อนนะ